เอานะก็เป็นเรื่องของการประชุมวันนี้นะครับ ก็จะตอบถามที่ถามมานะนะครับ ก็ต่อนนี้ไปก็เป็นเรื่องของตามระยะเวลาที่มีอยู่คือเก้าสิบวันนะครับก็ กำหนดการของผมคือครบวันวันนี้นะใช่ไหมวันที่แปด นะครับก็เซ็นอยู่ภายผมลงนามภายในกรอบเวลาที่ผมมีอยู่สามสิบวันไงนะ ก็เอาแค่นี้แล้วกันนังรัฐธรรมนูญก็เป็นไปตามขั้นตอนนะครับ เรื่องที่สองเรื่องข้าววันนี้ก็มีความชัดเจนขึ้นผมก็เพิ่มเติมไปว่า เมื่อวานคุยไปแล้วล่ะในนบขแต่อาจจะไม่ได้ชี้แจงก็คือว่าจะทำให้ครบทุกจังหวัดนั่นแหละ ไม่เฉพาะยี่สิบสามจังหวัดนะมันจะได้ทั่วถึงนะครับ ในมาตรการข้าวทั้งหมดทั้งข้าวคราวที่แล้วด้วยกับข้าว หอมปทุมกับข้าวขาวเมื่อวานนี้นะเดิมมันยี่สิบสามจังหวัดก็มันจำนวนคงไม่มากนักหรอกนะ <coughs> ในส่วนของเรื่อง มาตรการในการช่วยเหลือชาวนาทั้งระบบผมพูดไปแล้ววันก่อนนี้นะครับ ซึ่งเราก็ทำมาอย่างต่อเนื่องอะนะคราวนี้อย่างที่ว่าแล้วเรามีจำนวน ชาวนาจำนวนมากไงนะเพราะฉะนั้นกลุ่มไหนที่รวมกลุ่มแล้วกลุ่มไหนที่เราเข้าช่วยเหลือได้ โดยทันทีมันก็เร็วขึ้นใช่ไหมก็เดือดร้อนน้อยลงนะครับแต่วันนี้ก็ต้องมาพูดทั้งระบบ วันนี้ก็ได้สั่งการให้กระทรวงคลังไปพิจารณาดูในเรื่องของหนี้สินจะทำยังไงอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะมันต้องมีกฎหมายมีต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็เรื่อง ของเสถียรภาพทางการเงินการคลังด้วยนะเพราะเราจะใช้เงิน บ่อยๆในลักษณะที่ว่าเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุหรือแก้ปัญหาเรื่องการบรรเทาหนี้สินซึ่งมีจำนวนมากไปทั้งหมดทีเดียวมันทำไม่ได้หรอกนะ มันจะทำอย่างอื่นวุ่นวายไปด้วยแต่เห็นใจพี่น้องชาวนาทุกคนเลยนะ แล้วก็วันนี้สิ่งที่น่ายินดีก็คือว่า ได้เกิดความร่วมมือมากมายนะโดยเฉพาะยิ่งในภาคประชาชนภาคธุรกิจเอกชน วันนี้กระทรวงอุตสาหกรรมก็รายงานมาว่าก็มีการรับซื้อข้าวเพิ่มเติมแบบสักหกร้อยกว่าตันมั้งใช่ไหม เป็นข้าวขาวบริษัทต่างๆเขาช่วยกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือระดับ <coughs> แก้ปัญหาที่บรรเทาความเดือดร้อนของ เกษตรกรชาวนาซึ่งมันสามารถทำได้ยั่งยืนก็ดี มันได้ไปสอดคล้องกับเรื่องของสหกรณ์ ที่จะต้องผลิตข้าวผลิตข้าวสีข้าวเองกันออกมารวมกลุ่มกันให้ได้ นะนี่ก็คือเป็นข้าวปริมาณที่มันมากพอสมควรในการที่จะสีออกมาส่วนที่สองเขาก็ไปสีลงสี ส่วนที่สามก็อะไรก็ไปส่งออกอะไรกันก็ว่ามามันต้องมีสามส่วนนะ ถ้าเราขายข้าวกันแบบทุกวันทุกวันนี้อย่างเดียวเลยมันไม่พอหรอกมันได้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรอกนะ เว้นแต่ที่ได้ว่าเราทำให้มันเข้มแข็งขึ้น แล้วก็สหกรณ์เราเนี่ยเข้มแข็ง มากกว่านี้นะเรามีสหกรณ์ตั้ง สามพัน กว่าแห่งนะ ซึ่งเราก็ต้องไปไล่ดูกันว่า ตอนนี้เราก็ตรวจสอบมาตลอดฟื้นฟูบ้างอะไรบ้างนะก็หลายอย่างมันก็มีปัญหาอยู่พอสมควร ในช่วงที่ผ่านมานะครับ <coughs> ถ้าเราทำให้สหกรณ์เข้มแข็งได้ มันก็จะเป็นเหมือนกับ โรงสีกลุ่มหนึ่งอ่ะเป็นโรงสีของของเกษตรของสหกรณ์ของเกษตรไง อีกอันก็เป็นโรงสีของภาคเอกชนใช่ไหม แต่แล้วทั้งหมดมันก็ต้องนำไปสู่การ บริโภคภายในประเทศนำส่งออกต่างประเทศกลไกมันเยอะแยะนะนะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามทำทุกอย่างอ่ะ ก็อีกอันนึงก็วันนี้ได้หารือกันเรื่องแก้ปัญหาเรื่องข้าวโพดนะก็กำลังไปหามาตรการที่เหมาะสมในสัปดาห์หน้านะจะนำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องมันต้องไปพูดถึงโควต้าต่างๆอีกด้วย ก็ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งส่วนใดส่วนหนึ่งเลยนะ มันมีผลเรื่องผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์อะไรทำนองนี้ นะครับก็ต้องดูให้ครบทุกมาตรการ ทุกปัจจัยนะทั้งภายในภายนอกนะครับ ก็ประเด็นสำคัญคือได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจาก ทุกภาคส่วนนะในเวลานี้ผมถือว่าเป็นเวลาสำคัญนะครับก็ฝากสื่อช่วยกันดูแลด้วยนะสร้างความเข้าใจ ที่มันตรงกับสิ่งที่รัฐบาลพูดรัฐบาลทำอยู่นะครับ ก็ผมไม่อยากให้ให้ทุกอย่างมันมันถอยหลังไปอีกนะ เรื่อง อะไรกันความรุนแรงเหรอ ความรุนแรงก็มันใครชอบอ่ะ ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมันไม่ควรจะเกิดไงมันทุกคนก็ต้องมีความยับยั้งชั่งใจ ในเวลานี้นะต้องมองทุกคนเนี่ยคือ ต้องดูที่เจตนาก่อนใช่ไหมถึงยังไงก็ตามมันมีกฎหมายทุกตัวอยู่แล้วล่ะ นะก็ต้องถูกดำเนินคดีไปนะก็ระมัดระวังอย่าให้มันเกิดขึ้นอีกก็เกิดมาสองสามครั้งแล้วนี่ วันก่อนผมก็เห็นเรื่องอะไรด่านใช่ไหม วันนี้มากลางถนนอีกอีกสองวันก็มาอีก คือผมเกรงว่ามันจะเป็นแบบอย่างในทางที่ไม่ดี ผมก็ต้องจำเป็นต้องเตือนกันไว้ก่อนนะว่า กฎหมายมันมีอยู่แล้วนะเขาก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายนะครับแล้วก็สังคมก็ลงโทษไปอีกผมก็ไม่อยากให้มันเกิดความขัดแย้งกันอีกนะทุกคนต้องต้องยับยั้งชั่งใจมีสตินะในการ <coughs> ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยนะต้องเห็นใจคนอื่นเขาบ้าง โมโหกันไปกันมาไม่เกิดประโยชน์ เรื่อง อะไร สถานการณ์ภาคใต้เหล่านี้มันก็เป็นความก้าวหน้าในการพัฒนาเรื่องการพูดคุยนะ ซึ่งผมว่าไม่อยากว่าทุกครั้งมันคุยเสร็จมันจะต้องมาแถลงแถลงแถลงกันไปกันมามันก็กดดันกันไปกันมาอยู่แบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็อยากให้เป็นเป็นหน้าที่ของชุดพูดคุย นะซึ่งมันมีอยู่หลายหลายกลุ่มงานด้วยกันผมก็เคยเรียนไปแล้วไอ้นี้จะพูดเรื่อง safety zone ไอ้นี่พูดเรื่องการพัฒนาอีกพวกไปพูดเรื่องกฎหมาย กระบวนการยุติธรรมไม่มีทั้งสี่ห้ากลุ่มงานที่จะต้องคุยกับเขาไง คราวนี้ถ้าสมมติว่าเราไปขยายความกันไปเรื่อยๆนะตำหนิติติงเจ้าที่บ้าง ไปตำหนิติติงฝ่ายโน้นกันบ้างมันก็เกิดเหตุอยู่แบบนี้นะแล้วจะให้ผมทำไงอ่ะ นะก็ก็ไปขอให้ติดตามนะก็ไม่อยากให้ใครบาดเจ็บสูญเสียทั้งสิ้นนะทั้งประชาชนทั้ง เจ้าหน้าที่นะทุกคนเขามีครอบครัวเหมือนกันทั้งหมดนะนึกถึงเขาตรงนั้น ให้เขาทำงานด้วยความ รู้ความสามารถเขาใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาวันนี้ผมก็ได้สั่งการไปว่า วันนี้เราแก้ปัญหาทั้งกรมนทั้งสบตซึ่งวันนี้ก็เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็คือทำงานไปด้วยกัน ใช่ไหมแล้วก็อีกอันก็คือกระทรวงต่างๆก็มีงบประมาณในแก้ปัญหาก็เอามาด้วยกันคือสามมันนะบูรณาการกันอยู่แล้ววันนี้ แล้ววันนี้เราเราจัดตั้งคณะกรรมการส่วนหน้าลงไปนะ ก็ลงไปดูว่าไอ้ที่เขาสามัญเนี่ยเขาบูรณาการมันเหมาะสมไหมถ้ายังไม่เหมาะสมอะไรต่างๆเขาก็นำเสนอขึ้นมาให้ผม ผ่านท่านรองประวิตรมาแล้วผมก็จะสั่งการแก้ไข นะเพราะมันมันมันคนละส่วนงานกัน นะไม่ใช่ว่าไปทับเอาอันนี้ไปทับอันโน้นโน้นทับอันนี้มันก็กดดันกันไปกันมาอยู่แบบนี้ไม่ได้นะ รัฐบาลก็แก้แก้ทุกวิถีทางอ่ะนะไม่ใช่ว่า อืมแก้ไม่ได้สักทีไม่ได้สักที ก็มันจะได้ยังไงล่ะในเมื่อถ้ามากดดันกันด้วยพูดคุยแล้วต้องต้องจบต้องจบมันจะจบได้ยังไง ถ้าคุยกันเงียบๆได้บ้างอะไรได้บ้างแต่เรายืนยันหลักการของเราว่า เออ <coughs> จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยนะ รัฐธรรมนูญไทยนะมันก็หลักการก็มีแค่นี้ของรัฐบาลแต่ของเขาก็ก็ต้องฟังเขา เขาต้องการอะไรยังไงนะเพราะฉะนั้นเราก็คงต้อง บางอย่างมันก็ต้องต้อง มันยังไม่ได้ข้อยุติมันแถลงไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะ มันเพียงแต่หัวข้อการพูดคุยแล้วก็เดินหน้าตามสเต็ปของมันไป วันนี้ก็ให้ให้ทั้งหมดสอดคล้องกัน อย่าว่าเออพอพูดคุยแล้วกดดันอีกพอมีคณะกรรมการลงไปส่วนหน้าของรัฐบาลไปแล้วกดดันรัฐบาลเข้าไปอีกคือสรุปว่าทำอะไรก็กดดันหมดมันจะไปแก้อะไรได้หรอแล้วพี่น้องเขาเดือดร้อนทำยังไงนั่นน่ะ นะ นั้นจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็กรุณาดูในรายละเอียดด้วยถ้า ถ้าไม่ต้องทำเนี่ยมันก็ง่ายแหละพูดง่ายนะ ปัญหาบ้านเรามันอยู่ที่ประชาชนจำนวนมากนะที่มีส่วนได้ส่วนเสียไง แต่ผมไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกอะเพียงแต่ว่าต้องต้องรับฟังเหตุผลกันบ้างแล้วจะทำกันยังไงหาทางร่วมมือกันให้ได้นะครับกดดันไปมาทะเลาะกันไปมาไม่เกิดประโยชน์ทั้งสิ้น เรื่องอะไรเรื่อง สหรัฐเหรอก็เอาบ้านเราให้เรียบร้อยก่อนมั้งนะ ก็เดี๋ยวรอฟังเขาดินะรอฟังเขาจะไม่อย่าไปยุ่งเขามากนักเลย นะยังไงก็เราก็เป็นประเทศไทยของเราที่มีความภาคภูมิใจของเราอยู่แล้วนะแล้วก็เราเป็น พูดง่ายๆคือเราก็เป็นหลักของอาเซียนอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินการทาง ด้านการต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้มันเกิดการสมดุลกันให้ได้ กับภายในอาเซียนของเรากับประเทศคู่ค้าคู่เจรจาทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่คือรัฐบาลคิด มาตลอดจะเห็นได้ว่าทุกอย่างมันก็มีความก้าวหน้านะการลงทุนการค้า หลายอย่างมันก็เพิ่มขึ้นหลายประเทศก็เข้ามามากขึ้นสนใจมากขึ้นไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมอะนะ เพียงแต่เขาดูเวลาว่าเออเราจะเรียบร้อยเมื่อไหร่อะไรยังไง นะจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกไหมอย่างแบบเดิมโดยเฉพาะยิ่งเสถียรภาพทางการเมืองนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญก็อยู่ที่พวกเราแหละจะช่วยเราได้แค่ไหน เพราะเป็นทางการรู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะเรื่องไหนก็ตามที่เป็นความขัดแย้ง ก็มันก็แก้กันเองภายในให้ได้ซะก่อนที่มันจะแก้ด้วยไงก็แก้ด้วยคนไทยด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละด้วยกฎหมาย นะด้วยความเป็นคนไทย เหล่านี้มันแก้ได้หมดอ่ะถ้าทุกคนพร้อมจะแก้นะ ถ้าไม่แก้มันก็ไปได้แบบนี้ เรื่องต่อไปเรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่ท่านมุ้ยได้ได้ถ่ายทำมาแล้วก็ผมก็เห็นดูว่าโอเคก็ก็ดีนะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือคงต้องต้องทูลขอพระราชวิจัยสมเด็จพระบรมนะ ดีกว่า เพราะว่ามีมีพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จหัวด้วยไงใช่ไหม ผมคิดว่าจะได้จะได้ทูลท่านได้สั่งว่าเหมาะสมตอนไหนอะไรยังไงใช่ไหม ควรจะออกเมื่อไหร่อะไรทำนองนี้นะ ก็ดีทั้งหมดอยู่แล้วล่ะ จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆที่พระบาทหัวทรงรับสั่งไว้ตลอดเวลาครองราชย์เจ็ดสิบปีที่ผ่านมาวันนี้ใช้ได้ถึงปัจจุบันนะ หลายอย่างถ้าเรามองทั้งสองด้านก็คือว่าหนึ่งคือ ต้องมองว่าพระราโชบายหรือหลักการของพระองค์ท่านคืออะไรจากนั้นก็จำแนกเป็นกิจกรรมที่ไปเกิดศูนย์ ต่างๆนะ สี่พัน กว่าศูนย์ทำนองนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีหลายอย่างซึ่งมันเกิดในลักษณะที่เป็นจุลภาคก็คือในเกิดชุมชนโน้นชุมชนนี้หมู่บ้านโน้นมันสำเร็จไปแล้ว คราวนี้เราต้องมองว่าวันนี้เราต้องเอาสิ่งที่ท่านทรงคำสั่งมามันเชื่อมโยงกันได้ยังไงอ่ะ หมู่บ้านนี้กับหมู่บ้านโน้น นะ ตำบลนี้ตำบลโน้นอำเภอนี้อำเภอโน้นจังหวัดนี้จังหวัดโน้นกลุ่มจังหวัดภูมิภาคนั่นแหละคือสิ่งที่พระองค์รับสั่งในเชิงนโยบายเราต้องมอง มองหลักการของพระองค์ท่านในลักษณะที่เชิงพระราโชบายนะของของพระองค์ท่านใช้คำว่าพระราโชบายดีกว่า เหมือนกันรัฐบาลมีนโยบายไงเพราะฉะนั้นนโยบายรัฐบาลก็พระราโชบายท่านมาแล้วก็แปลงสู่การปฏิบัติ เพราะฉะนั้นท่านทรงเริ่มต้นอะไรไว้แล้วนั่นแหละคือการปฏิบัติของพระองค์ท่านเป็นตัวอย่าง รัฐบาลก็ต้องไปเริ่มในระยะที่ผ่านมาสามปี หรือหนึ่งปีนะหกศูนย์อะไรที่ว่าให้มันเป็นเกิดกิจกรรมที่มันมีผลสัมฤทธิ์มันจะได้เป็น แรงในการ ชักนำที่อื่นให้ทำตาม อย่างวันนี้ ผมยกตัวอย่างเช่นง่ายๆคือการแก้ปัญหาต้นทางเราก็แต่ก่อนมันรวมกลุ่มน้อยกว่านี้นะ วันนี้เกษตรแปลงใหญ่เกิดมาได้เนี่ยล้านกว่าไร่นะไม่ใช่ง่ายๆนะล้านกว่าไร่เนี่ย เพราะที่ผ่านมามัน มันก็เป็นพื้นที่มันก็เป็น เครือข่ายโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเราก็จูงเขาออกมาจากตรงนี้ให้เขาเข้มแข็งเป็นสหกรณ์เป็นอะไรขึ้นมารัฐบาลก็จะได้ไปทุ่มเททรัพยากรมาให้เขาไอ้ที่เหลือถ้ายังไม่รวมกลุ่มกันก็ต้องรวมกันให้ได้รัฐบาลจะได้เออช่วยเหลือไอ้ที่ตรงนี้ถ้ารัฐบาลปูพรมไปง่ายนิดเดียว จ่ายเงินอย่างเดียวไปซื้อรถไถแจกอย่างคนหลายคนบอกแจกทุกหมู่บ้านมันแจกได้ไหมเล่า ใครจะดูแลใครจะรักษาใช่ไหมมันต้องไปสร้างระบบอีกแล้วก็ทำให้ถ้าเป็นสหกรณ์ หรือเป็นกลุ่ม ที่มันมีขนาดใหญ่เพียงพอใช่ไหมทุกคนต้องการหมดอะลงสีข้าวลงอบข้าว บอกว่ารัฐบาลทำไมไม่คิดก็คิดทั้งหมดคราวนี้รัฐบาลคิดเรา คิดแล้วให้โดยที่ไม่มีงบประมาณไม่มีเงินเพียงพอแล้วมันได้ไหมเล่า คิดอย่างนี้สิครับมันจะได้ช่วยผมในการทำความเข้าใจมันถึงจะแก้ปัญหาได้ทุกปัญหานั่นแหละ เพราะฉะนั้นสื่อเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาประเทศในการใช้ปฏิรูป ประเทศนะถ้าประชาชนไม่เข้าใจนโยบายรัฐบาลโดยเข้าใจแต่เพียงเสี้ยวนั้นเสี้ยวนี้มันบกพร่องตรงนี้มันก็ไม่ไปหน้าไม่ได้ ท่านต้องชักจูงคนให้เข้ามาสู่ในระบบตรงนี้ให้ได้นะการรวมกลุ่ม การปรับเปลี่ยนการปลูกพืชไม่ได้หมายความว่าเออจะเลิกไปเลย ก็ตรงไหนมันปลูกแล้วเสียหายก็อย่าไปปลูกมันไปปลูกอย่างอื่นแทนรัฐบาลก็จะได้ไปดูแลตลาดให้ได้ตรงนี้ นั่นแหละครับทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นจากปลายทางก็คือ อะไรดีมานด์ความต้องการตลาดมันถึงจะมาดูต้นทางว่าจะผลิตแค่ไหนอะ ถ้าผลิตมากเกินไปราคามันก็ตกแบบนี้ก็ support กันอยู่แบบนี้เหรอแล้วเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นนะ ไม่สงสารพี่น้องชาวนาชาวไร่เขาหรือไง วิธีการสงสารก็คือ ช่วยเขาเข้มแข็งด้วยตัวเขาเองนะรัฐบาลนี้ต้องการอย่างนี้ นโยบายพระบาทหัวก็คือพระราชบายก็คือต้องพระราชทานท่านทรงพระราชทานว่าต้องให้เบ็ดตกปลาดีกว่าให้ปลาวันนี้เราให้ปลาตลอดอะ แล้วมันก็หมดมันก็ไม่แข็งแรงก็ตก หมายว่า หาปลาไม่เป็นไง เพราะฉะนั้นเอามาใช้สิครับ นะวันนี้ท่านพระราชทานเยอะแยะแล้วอยู่กับเราไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไอ้ที่ นานเท่านานน่ะโลกเขาก็เอาไปใช้แล้วเราไม่ใช้เองอ่ะ มันอยู่ที่ความเข้าใจนะหลายๆเรื่อง เราก็ต้องไปนี่เรื่องปลูกข้าวลดพื้นที่ปรับเปลี่ยนการเมืองที่การตลาดการสร้างความแข็งสีเอง ใช่ไหมการที่มีประชาชนหรือเกษตรกรจะมีรายได้ประจำวันโดยคัดข้าวส่วนหนึ่งมาสีขายเองมีเครื่องสีเล็กๆประจำหมู่บ้านประจำอะไรก็ว่าไป อันนี้ขายเพื่อกินอยู่เป็นวันๆไปเนี่ยพอเพียงอย่างน้อยมีข้าวกินมีเงินใช้รายวัน นะเหมือนที่ผมดูตัวอย่างที่ต่างประเทศเขามาบางประเทศเขาก็ เรือจับปลาเขาขึ้นมาบนฝั่งไม่ใช่ส่งพ่อค้าคนกลางหมดนะส่วนหนึ่งเขาไปกินบ้านเขาส่วนที่สองเขาคัดมาขึ้นกระบะเลยนะมีคนรองรับมีกระบะและชาวนาไอ้ชาวมงก็เอาปลาดีๆมาขายวันนี้เขาก็ได้เงินกลับบ้านปลาสามตัว ไม่ใช่ส่งกันคนกลางหมดแต่ต้องไปดูว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาส่งคนกลางหมดเขาเป็นหนี้กันอยู่หรือเปล่าล่ะ มันต้องไปแก้ตรงนั้นอีกวันนี้ก็ต้องแก้ด้วยความร่วมมือก่อนการที่เราจะไปชำระหนี้ให้ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ไหมล่ะมันเงินมหาศาลนะ หนี้ชาวนาหนี้ชาวไร่ชาวสวนหนี้เกษตรกรทั้งหมดทุกประเภทหนี้อะไรกันหนี้ครูหนี้ข้าราชการ โอ้ยมันมีหนี้กันทั้งนั้นอ่ะ แล้วถามว่ารัฐบาลมีเงินหรือยังอ่ะก็ต้องไปนี่ไง โครงสร้างเศรษฐกิจใหม่นี่ไง Thailand สี่จุดศูนย์ เพราะ สี่จุดศูนย์ มันจะไปช่วยคนเหล่านี้ รายได้มันจะสูงขึ้นแต่มันมันต้องใช้เวลาไง การลงทุนการสร้างโรงงานการจ้างงานการ เพิ่มผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่านวัตกรรมตรงกลางทางสำคัญที่สุดแต่ทั้งหมดมันก็กลับมาสู่ต้นทางก็คือประชาชนนั่นแหละ นะรัฐบาลคิดแบบนี้มาหมดนะ อีกเรื่องก็คือเรื่องของการวันนี้ที่เข้มงวดไปก็คือเรื่องของการกวดขันการ อะไรล่ะน้ำหนักบรรทุกนะบนถนน อันนี้ก็ได้สั่งฝ่ายมั่นคงให้ไปช่วยดูแลด้วยแล้วพอมีการเข้มงวดกันไปก็มีการโยนระเบิดใส่เจ้าหน้าที่นะระเบิดกวดอะไม่น้อยอะข่มขู่อะ มันเป็นอย่างนี้ได้ไงเพราะนั้นเราก็จะไม่ผ่อนผันนะนะมันทำให้ถนนชำรุดแล้วเราก็ต้องซ่อมกันเสียเงินมหาศาล ไม่ได้นะก็แต่ต้องเป็นไปตามกฎหมายนะ อันนี้ก็ขอแจ้งไว้ก่อนแจ้งเตือนไว้ก่อนจะกวดขันทุกเรื่องถนนพังแล้วใครรับผิดชอบรัฐบาลเอาเงินไปอุดหนุนเท่าไหร่ปีๆสร้างทางซ่อมอยู่นั่นแหละ มันไม่คุ้มค่านะเพราะนั้นก็ต้องไปปรับกันในกระบวนการของตัวเอง นะไม่ต้องมาร้องเรียนมันเออราคาต้นทุนมันยังไงก็น้ำมันมันก็ลดลงราคาลงตั้งเยอะ ก็ต้องไปปรับตัวเองกันบ้างสิถ้าทุกคนจะเอารายได้เท่าเดิมมากกว่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งสถานการณ์โลกในปัจจุบันด้วยแล้วนะ อย่างอื่นเดี๋ยวถามโฆษกเอานะนะ ขอบคุณนะจ๊ะสวัสดีค่ะ